แล้วก็ไม่ใช่นะไม่ใช่ว่าเนโต้บอกว่าจะไม่บุกหรือสหรัฐบอกว่าจะไม่บุกไม่สู้กับรัสเซียแล้วเขาจะไม่ลงสนามไม่จริงนะก่อนหน้านี้จะเห็นว่าเขาบอกว่าเขาจะไม่ลงมือเขาจะไม่เข้าไปเพื่อจัดการกับรัสเซียเพราะไม่อยากเข้าร่วมสงครามแต่ไม่จริงเสมอไปถ้าเราย้อนไปในอดีตกรณีอิรักเห็นไหมฮะอิรักตอนนั้นเนี่ยที่แบบอิรักก่อนหน้านี้ก็คือทำสงครามกับอิหร่านแล้วก็สูญเสียอาวุธเยอะมากสูญเสียเงินเยอะมากจนร่อยหรอจนเหนื่อยอ่ะตอนนั้นพอขาดเงินไม่มีเงินก็ไปหาเรื่องประเทศเพื่อนบ้านก็คือคูเวตที่แบบประเทศเล็กกว่าเขามากไปหาเรื่องไปใส่ร้ายกล่าวหาว่าคูเวตเนี่ยขโมยน้ำมันแล้วก็อยู่ๆจะบุกคูเวตเฉยเลยซึ่งตอนนั้นก่อนที่อิรักจะบุกคูเวตนั่นก็ข่าวกรองสหรัฐเหมือนกันข่าวกรองสหรัฐส่งให้อิรักถามว่าเอ้ยอิรักคุณจะบุกคูเวตเหรอคุณดูแบบทำไมเตรียมทหารเยอะกองไว้ตรงนั้นทำไมเห็นไหมสหรัฐคือตรวจสอบตลอดเวลารัฐไหนที่มีความเสี่ยงเขาจะตรวจสอบตลอดเวลาแล้วแม้กระทั่งส่งข้อมูลให้อิรักเห็นไหมรัฐไหนจะบุกเขาจะส่งข้อมูลให้รัฐนั้นด้วยแล้วก็ประกาศให้โลกรู้ด้วยณตอนนั้นสหรัฐส่งให้อิรักว่าทำไมคุณจะบุกเหรออิรักบอกว่าไม่ แนวเดียวกับรัสเซียเดะเผด็จการเห็นไหมตอนนั้นก็คือซัดดัมฮุสเซนที่ครองอิรักแบบเดียวกับปูตินเป็นเผด็จการเหมือนกันแล้วก็เนี่ยอยู่ๆบอกว่าไม่บุกแล้วก็อยู่ๆก็บุกเลยตอนนั้นสหรัฐพูดเหมือนกันพูดแบบเดียวกับตอนนี้เหมือนกันมันเหมือนเป็นเรื่องเดียวกันอะแต่แค่คนละประเทศสหรัฐก็บอกเลยว่าเราจะไม่บุกครั้งนี้ฉันจะไม่บุกแน่ๆ ก็ใช่ก็ไม่บุกจริงๆณตอนนั้นอิรักบุกคูเวตได้สักพักก็ไม่พักอะ ลามไปประมาณ7เดือนซาอุดีอาระเบียก็ขอร้องให้สหรัฐมาช่วยนะเพราะว่าคูเวตก็เป็นเพื่อนของซาอุเหมือนกันแล้วมันจะคุกคามซาอุมากขึ้นถ้าสมมติยึดคูเวตได้เนี่ยซาอุก็กลัวว่าอนาคตจะมาบุกซาอุก็พยายามเรียกร้องให้สหรัฐมาช่วยณตอนนั้นผ่านไป7เดือนสหรัฐถึงได้เข้าไปบุกช่วยคูเวตนะถึงได้ส่งกองทัพเข้าคูเวตร่วมกับเนโตเพื่อไปจัดการกับอิรักเห็นไหมฮะสุดท้ายเขาก็บุกจริงนั่นผ่านไป7เดือน ไม่แน่ ถ้ารัสเซียเล่นใหญ่เล่นหนักสหรัฐอาจจะบุกก็ได้หรือไม่แน่พลิกไปอีกมุมนึงพลิกในอีกมุมก็คือมุมของรัสเซียรัสเซียอาจจะแบบไม่กล้าเล่นหนักมากเพราะว่าสหรัฐกลัวสหรัฐบุกหรือเปล่ากลัวสหรัฐส่งกองทัพมาจัดการรัสเซียหรือเปล่าเพราะว่าเอาจริงๆย้อนไปแต่แรกมันก็มีข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตจากนักวิชาการเหมือนกันว่า ทำไมรัสเซียไม่เห็นใช้กองกำลังทางอากาศแบบเต็มที่ถ้ารัสเซียใช้กองกำลังทางอากาศเนี่ยแบบเต็มที่กองทัพอากาศเต็มที่เนี่ยยูเครนจะเจ็บกว่านี้มากนะจะเจ็บกว่ามากจัดการได้เบ็ดเสร็จมากกว่าแต่เอ้ยแปลก ที่สหรัฐคาดการณ์แต่แรกว่ายูเครนจะแพ้เพราะแบบนี้แหละถ้ารัสเซียเล่นเต็มอัตราศึกจริงๆเนี่ยยูเครนจะโดนหนักมากแต่ถึงขั้นแพ้ไหมไม่หรอกอาจจะไม่แต่อาจจะเสียเยอะกว่านี้มาก แต่คือแน่นอนคือทหารยูเครนเข้าใจสู้แหละถ้าโดนหนักเขาก็สู้กลับแต่ก็อาจจะตอนนี้อาจจะโดนยึดมากกว่านี้ก็ได้สหรัฐก็เลยคาดการณ์ว่าจะแพ้ณตอนนั้นเพราะแบบนี้แหละไปไปมาๆเอ้า รัสเซียดันใช้เน้นกองกำลังทางพื้นดินมากกว่าอากาศก็มีไม่ใช่ไม่มีแต่คือไม่ได้หนักขนาดที่เขาคาดไว้ คือมันก็คิดได้หลายอย่างก็คือแบบไม่กล้าทำจริงๆจังๆมากกลัวแบบโดนสหรัฐบุกจริงๆเพราะว่ามันจะก็คือจะเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนที่แบบคุณจะไปจัดการพลเมืองเขามากเกินอ่ะ พลเรือนเสียเยอะนั่นคือเรื่องของแบบสิทธิมนุษยชนนะนั่นคือเป็นโอกาสเป็นเหตุผลที่สหรัฐเนี่ยส่งกองทัพบุกได้เพราะว่าคุณแบบฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อ่ะเรื่องใหญ่นะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คือเป็นเหตุผลที่คนสามารถบุกได้เลยเพราะคุณกำลังจะทำลายมนุษยชาติแล้วคุณตั้งใจประสงค์ร้ายต่อมนุษย์อ่ะซึ่งทุกคนคือมนุษย์เรามีเหตุผลที่จะจัดการคนที่กำลังจะทำลายมนุษย์ทั้งหมดเห็นไหมฮะแต่คือรัสเซียก็ไม่กล้าทำแบบนั้นนั่นคือหนึ่งเหตุผล ที่รัสเซียอาจจะไม่กล้าหรือไม่อีกหนึ่งเหตุผลเหตุผลที่2ก็คือว่ารัสเซียแบบ อาวุธยังไม่พร้อมไม่ได้มีมากอะ ยุทโธปกรณ์ไม่ได้ดีเหมือนแต่ก่อนแล้วไม่กล้าเอามาโชว์ไม่กล้าเอามาใช้ก็ได้หรืออีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่ากลัวเอามาแล้วโดนยูเครนยิงตก ก็เป็นได้มันเป็นได้หลายอย่างมากหรือนักบินไม่พร้อมนักบินไม่พอ เยอะมันก็คาดการณ์ได้ต่างๆนานาแต่คือ อย่างหนึ่งก็คือทำให้เรารู้ได้ว่าสหรัฐไม่ใช่ว่าสหรัฐบอกว่าจะไม่บุกแล้วจะไม่บุกเขาบอกว่าไม่บุกคือเขาจะพูดแค่ตอนนั้นว่าตอนนั้นฉันจะไม่บุกแต่ตอนนี้ไม่แน่นะอะไรแบบนี้แล้วถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อกี้เรื่องของอิรักที่ไปบุกคูเวตแล้วโดนสหรัฐเนี่ยบุกเข้าไปทลายจนเกลี้ยงฮะจนกลับประเทศไปหมด อันนั้นเนี่ยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้สหรัฐกับ UN อ่ะทางสหประชาชาติต้องจำกัดอาวุธของอิรักเพื่อไม่ให้อิรักเนี่ยมีอาวุธทำลายล้างสูงโดนจำกัดนะจำกัดอาวุธหลายอย่างมากเหตุผลเพราะคุณไปบุกคนอื่นไงคุณก็เลยต้องโดนจำกัดเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตคุณจะไปบุกใครอีกถ้าคุณมีอาวุธทำลายล้างสูงๆเนี่ยคุณจะไปทำคนอื่นอีกไหมนี่เป็นจุดเริ่มต้นของชนวนที่ว่าทำไมอิรักถึงห้ามมีนิวเคลียร์ทำไมสหรัฐถึงบอกว่าอิรักมีนิวเคลียร์ถึงกลัวว่าจะมีนิวเคลียร์นี่คือเหตุผลมาจากตรงนี้สายจีนจะชอบอ้างกับคุณใช่ไหมว่าอิรักเห็นไหมไปกล่าวหาเขามีนิวเคลียร์ทำไมเขามีไม่ได้แล้วทีคุณมีได้นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ว่าอิรักไปบุกเขาอิรักโดนจำกัดอาวุธอิรักก็รู้ดี ห้ามมีอาวุธนู่นนี่นั่น นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ว่าสหรัฐก็กังวลว่าอิรักจะมีคือเอาง่ายๆที่เขาบอกว่าทำไมตัวเองมีได้ทำไมอิสราเอลมีได้คือไม่ใช่ว่าสหรัฐอยากจะให้ประเทศอื่นมีนะสหรัฐก็ไม่อยากให้มีใครมีเลยไม่อยากให้อิสราเอลมีด้วยซ้ำ แต่คือไปไปมาๆคืออิสราเอลเขาถ้าทำเสร็จแล้วเขามีไว้เพื่อปกป้องตัวเองก็ดูสิรอบข้างเนี่ยอาหรับจะมาบุกฉันจะมาหาเรื่องฉันฉันเคยโดนลุมด้วยแล้วฉันก็มีไว้สิฉันก็ปลอดภัยมากกว่าไงเป็นเหตุผลแต่สหรัฐเคยเจรจากับอิสราเอลนะเคยเจรจาเพื่อไม่ให้มีดีกว่า หรือพยายามจะให้น้อยลงอะไรแบบนั้นแต่สุดท้ายโอเคเขาก็ทำสำเร็จแล้วก็ช่างมันแต่ก็เป็นพันธมิตรกันฮะ สหรัฐก็มีได้แต่คือการที่สหรัฐมีได้เนี่ยเขารู้ตัวเขาดีอยู่แล้วว่าเขาจะไม่ไปทำร้ายใครที่ผ่านมาเห็นไหมเขาเคยไปหาเรื่องใครไม่มีมันมีแต่คนอื่นไปหาเรื่องคนอื่นก่อนญี่ปุ่นไปจัดการสหรัฐก่อนในยุคสงครามโลกครั้งที่2เห็นไหมสเปนตอนนั้นไปจัดการไปโดนเรือรบสหรัฐก่อนสหรัฐถึงได้บุกเรื่องของฟิลิปปินส์เพื่อจัดการสเปนออกสหรัฐร่วมกับฟิลิปปินส์เพื่อจัดการสเปนออกนะแต่ก่อนที่ยุคแบบ เมืองขึ้นเห็นไหมตอนนั้นแหละหลายอย่างที่ก็คือคนไปทำกับสหรัฐก่อนสหรัฐไม่ได้ไปทำก่อนจนสหรัฐทนไม่ไหวถึงได้จัดการหรืออย่างอิรักเห็นไหมอิรักไม่ได้จัดการกับสหรัฐหรอกแต่อิรักไปกลั่นแกล้งประเทศเล็กกว่าไปจัดการประชาชนบริสุทธิ์สหรัฐก็ไปจัดการให้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเอาจริงๆมนุษยชาติเนี่ยถือว่าต้องดีใจนะที่มีสหรัฐถ้าเราประเทศเราเนี่ยโดนกลั่นแกล้งหนักมากจนเสียหายเยอะสหรัฐก็จะช่วยเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ประเทศใดประเทศเดียวไม่ใช่แค่ ยูเครนหรือแค่อิสราเอลหรืออะไรก็ตามเขาช่วยถ้าคุณลำบากจริงๆแต่ก็ต้องเป็นคุณต้องเป็นไม่ใช่เผด็จการนะถ้าคุณเป็นเผด็จการอย่างจีนสหรัฐก็คงไม่อยากช่วยคุณอย่างเช่นจีนกับรัสเซียจะตีกันยังไงสหรัฐก็คงไม่ช่วยอะไรขนาดนั้นอาจจะแบบเลือกข้างใดข้างหนึ่งไว้ก่อนแต่คือไม่ถึงขั้นเข้าไปช่วยขนาดนี้อะไรแบบนั้นหรืออย่างเกาหลีเหนือเหมือนกันที่สายจีนจะชอบมาอ้างเหมือนกันเห็นไหมคุณไปหาเรื่องได้แต่อิรักพวกอิหร่านพวกประเทศที่อยู่ตะวันออกกลางคุณไม่เห็นกล้าหาเรื่องเกาหลีเหนือเลย เกาหลีเหนือก็มีอาวุธนิวเคลียร์ทำไมคุณไม่กล้าบุกล่ะแต่ทำไมคุณไปบุกอิรักนี่ก็เป็นเหตุผลเดียวกันก็อิรักโดนจำกัดอาวุธไงอิรักไม่ให้มีอาวุธชีวภาพสูงไงเพราะอิรักเคยไปบุกเขาแล้วเกาหลีเหนือเคยไปบุกใครไหมล่ะเกาหลีเหนือไม่ได้บุกเพียงแค่แต่ก่อนมีความขัดแย้งเรื่องของเส้นเขตแดนกับเกาหลีใต้แค่นั้นแต่คือเขาไม่ได้ไปบุกอะไรแบบนั้นเพราะฉะนั้นเกาหลีเหนือไม่ได้ทำอะไรใครก่อนนะแล้วจะไปจำกัดเขาได้ยังไงแล้วก็เผด็จการแต่สหรัฐพยายามคุยนะไม่ใช่สหรัฐจะให้เกาหลีเหนือมีเลยเขาจะคุยแบบนิ่มๆก่อนตราบใดที่คุณยังไม่ได้ไปกลั่นแกล้งใครไปบุกใครเนี่ยฉันจะคุยกับคุณนิ่มๆแบบเหมือนผู้ใหญ่คุยกันอะคุยกันง่ายๆคุยกันชิวๆถึงได้พยายามเอาเกาหลีเหนือเข้ามาเจรจาเรื่องของปลอดอาวุธนิวเคลียร์เข้ามาเซ็นสัญญาด้วยกันแต่สุดท้ายเกาหลีเหนือก็ดูเหมือนจะไม่ แต่ก็ไม่ใช่เขาเราบุกเขาไม่ได้อะสหรัฐจะไปบุกเกาหลีเหนือก็ไม่ได้ก็ในเมื่อเขายังไม่ได้ทำผิดอะตามกฎหมายก็แบบนี้เหมือนกันกฎหมายเขาก็ไม่ได้ผิดอะเหมือนจีนเหมือนกันจีนก็ยังไม่ได้บุกไต้หวันนี่ถึงจีนจะคุกคามถึงจะก้าวร้าวแต่คือเขาไม่ได้ไปบุกใครอ่ะเขาไม่ได้ละเมิดสิทธิของความเป็นคนก็ทำอะไรจีนไม่ได้ทั้งที่สหรัฐก็มองว่าจีนจะเป็นภัยในอนาคต จริงสหรัฐตอนนี้จัดการจีนได้แต่เขาไม่ทำเพราะว่าจีนยังไม่ผิดเหมือนกันเกาหลีเหนือก็ยังไม่ได้ผิดจะไปทำอะไรเขาได้ยังไงตามกฎหมายจะเป็นแบบนี้สหรัฐเขาทำตามกฎหมายมากเขาทำตามกฎหมายแบบเคร่งครัดตะวันตกยุโรปก็เหมือนกันกฎหมายเขาเคร่งครัดมาก การทุจริตพวกใต้โต๊ะเขาถึงน้อยไงฮะใต้โต๊ะในเอเชียจะเยอะมากตะวันตกพวกยุโรปเนี่ยเขาเคร่งมากจนประเทศเขาเจริญเพราะเขาไม่มีการโกงกินมากการโกงกินเขาน้อยมากการทุจริตเขาน้อยมากเพราะถ้าทุจริตเมื่อไหร่กฎหมายเขาเอาจริงเอาจังเอาแรงนะ ก็เลยไม่มีออสเตรเลียก็เจริญอเมริกาก็เจริญแคนาดาก็เจริญยุโรปก็เจริญเห็นไหมเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาระบบเขาดีมากเขาวางรากฐานมาอย่างดีทีนี้ถ้าเราพูดถึงนิวเคลียร์พูดถึงเรื่องของอาวุธทำลายล้างสูงเนี่ยหลายๆคนก็คงแบบกังวลว่ารัสเซียอนาคตจะใช้นิวเคลียร์หรือเปล่า หลายคนอาจจะมีคำถามว่ารัสเซียจะใช้หรือเปล่าส่วนตัวผมก็คาดไว้ว่ารัสเซียไม่กล้าใช้หรอกโอกาสจะใช้น้อยมากเราจะเห็นว่าตั้งแต่แรกรัสเซียขู่เยอะนะตั้งแต่แรกแบบเหมือนน่าจะอ่อนแอน่าจะแบบเสียเปรียบตั้งแต่แรกเหมือนจะได้แล้วก็หลังๆโดนยูเครนตีกลับก็เริ่มขู่ว่าจะใช้นิวเคลียร์ใช้นิวเคลียร์มาเป็นโล่กำบังอะไรแบบนั้นหลังๆจะเห็นว่าเพลาๆนะหลังๆเขาแทบจะไม่ได้ขู่เรื่องนิวเคลียร์แล้ว ก่อนหน้านี้ยังมีแบบโชว์ฉากที่แบบมีขีปนาวุธข้ามทวีปข้างในมีบรรจุหัวรบนิวเคลียร์โชว์ใหญ่เลย แต่คือหลังๆจะเห็นว่าเขาไม่ค่อยกล้าขู่นะขู่น้อยลงมากคือเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยไม่ต้องกังวลอะไรมากสหรัฐเนี่ยเขาจับตาทั่วโลกอย่างที่บอกสหรัฐเขาจับตาเขากองเขาจับตาทั่วโลกตลอดเวลาแล้วจับตาเป็นพิเศษกับประเทศที่คุกคามคนอื่นประเทศที่เป็นอันตรายเป็นภัยเนี่ยเขาจับตาพิเศษอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้ที่รัสเซียเนี่ยมียิงแบบขีปนาวุธข้ามทวีปตัวหนึ่งที่ใหญ่ๆเขายิงขึ้นตอนนั้นก็มีสื่อไปถามสหรัฐว่าเอ้าเฮ้ยคุณไม่กลัวเหรอเขายิงแล้วนะสหรัฐก็บอกแล้วว่าอ๋อเราคุยกันแล้วรัสเซียก่อนยิงคุยกับฉันแล้วเห็นไหมรัสเซียจะยิงอะไรต้องคุยก่อนนะเพราะมีสัญญาด้วยกันมีคุยกันเบื้องหลังต้องคุยกันว่าทำอะไรไม่งั้นเข้าใจผิดแล้วสหรัฐอาจจะจัดการรัสเซียได้รัสเซียก็กลัวเหมือนกันรัสเซียถึงต้องบอกสหรัฐก่อนว่าฉันจะยิงนะฉันจะยิงซ้อมๆนะเห็นไหมรัสเซียก็ไม่กล้า แล้วไม่พอนะถ้าเขารู้ว่ารัสเซียยิงเมื่อไหร่แล้วรัสเซียไม่บอกจริงๆรัสเซียจะยิงไหนจริงๆเนี่ยสหรัฐก็มีระบบป้องกันก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อ2ปีที่แล้วที่สหรัฐก็เพิ่งส่งดาวเทียมที่ตรวจจับขีปนาวุธข้ามทวีปตัวใหม่อีกตัวหนึ่งขึ้นไปนะ เขาก็มีดาวเทียมที่อยู่นอกโลกเราคอยตรวจจับพวกขีปนาวุธข้ามทวีปไม่พอนะพื้นดินก็มีพื้นดินก็จะมีฐานที่คอยตรวจจับอีกทางเรือทางทะเลก็มีเหมือนกันเรือรุ่นหลังๆของสหรัฐจะมีระบบตรวจจับขีปนาวุธเหมือนกันที่ติดอยู่ตรงเรือเนี่ยอันนั้นจะคอยตรวจจับ ขีปนาวุธข้ามทวีปซึ่งพวกนี้มันจะเชื่อมกันหมดเลยดาวเทียมจับเรือจับพื้นดินจับแล้วจะได้ตำแหน่งที่แม่นยำมากแล้วก็จะมีขีปนาวุธที่ยิงจากเรือก็มีที่คอยต่อต้านพวกข้ามทวีปพวกนิวเคลียร์พวกนี้เนี่ยเข้าไปปะทะกันแล้วก็ระเบิดกลางอากาศหรือแม้กระทั่งอาจจะไม่ใช่ระเบิดกลางอากาศจะเป็นระเบิดตั้งแต่ประเทศรัสเซียก็ได้ก็ไม่แน่กลายเป็นว่านิวเคลียร์มันจะหล่นอยู่แค่ประเทศรัสเซียเราจะเห็นได้ว่าทำไมถึงยุโรปเขาไม่ได้กังวลมากขนาดนั้นไม่ได้แบบคอยระแวงเรื่องนิวเคลียร์อะไรมากเหตุผลเพราะว่าเขาอยู่ในเนโต้เนโต้จะมีเรื่องของเนี่ยแหละระบบต่อต้านอาวุธนิวเคลียร์โดยสหรัฐเป็นหัวหอกนะเขาก็ค่อนข้างมั่นใจในระบบเขาแล้วก่อนที่รัสเซียจะสำเร็จจริงๆยิงไปประมาณเกือบจะครึ่งทางเนี่ยเขาจะเตือนนะสหรัฐจะเตือนไปยังประเทศพันธมิตรแล้วก็อาจจะออกประกาศให้ทั่วโลกได้รู้ด้วยว่าเอ้ยตอนนี้กำลังยิงนิวเคลียร์นะต้องระวังไว้นะเราจะรู้ล่วงหน้าไงฮะเราไม่ต้องกลัวว่าแบบยิงมาแล้วเราสุดท้ายก็ไม่รับรู้อะไรเลยไม่รู้ข่าวอะไรเลยรู้นะสหรัฐเขาจะให้ข่าวแบบนี้เพราะฉะนั้นเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยเราก็วางใจได้ในระดับหนึ่งแล้วคือสหรัฐเนี่ยในมุมมองผมเนี่ยผมไม่ได้มองแค่ว่าสหรัฐเป็นแค่ประเทศแต่ผมมองว่าเขาคือประเทศแห่งโลก ไม่ใช่แค่สาธารณรัฐในประเทศแต่คือสาธารณรัฐโลกด้วยซ้ำไปเพราะเห็นไหมฮะหลายอย่างเขาแบ่งปันให้โลกเขาให้โลกฟรีๆเทคโนโลยีมากมายอย่างเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยเขาก็แบ่งปันให้หลายประเทศทั่วโลกแม้แต่ไทยเหมือนกันไทยก็ได้รับความรู้เรื่องของอวกาศเรื่องของการอวกาศก็มาจากสหรัฐเหมือนกันเขาแบ่งปันข้อมูลเขาให้ข้อมูลกับทั่วโลกอาวุธชุดพวกขีปนาวุธเรื่องของอาวุธของเขาเนี่ยพัฒนาของเขาเขาก็จะมีออกทางสารคดีไหมสารคดีจะไปถ่ายขอเบื้องลึกของอาวุธตัวนี้ขอเรือรบตัวนี้หน่อยเขาก็แบ่งให้แต่คือไม่ใช่ว่าจะขออะไรก็ได้ไม่ใช่นะอย่างที่เคยบอกเมื่อกี้ว่าเขาจะจัดลำดับให้พ้นชั้นความลับไปแล้วแล้วค่อยให้ ซึ่งพอพ้นชั้นความลับไปแล้วเขาก็แบ่งปันให้โลกเห็นไหมเราก็ได้ความรู้เรื่องว่าเอ้ยเรือรบสหรัฐเรือรบพวกนี้เนี่ยมันทำมาจากอะไรมันทำงานยังไงระบบดีดส่งเครื่องบินเนี่ยที่แบบเรือแล้วก็ดีดส่งเครื่องบินขึ้นมันเป็นยังไงใช้ระบบไอน้ำ ดีดยังไงขึ้นยังไงเครื่องบินF-35 มีรูปลักษณ์ยังไงรูปแบบการทำงานยังไงเห็นไหมพวกนี้มาจากสหรัฐหมดเลยเขาแบ่งปันข้อมูลแบ่งปันความรู้ให้ทั่วโลกให้ประชาชนทั่วไปได้รับรู้ว่าการทำงานเป็นยังไงเห็นไหมฮะนี่คือสหรัฐให้มีไหมจีนรัสเซียให้ข้อมูลความรู้มีไหม ไม่มีทุกอย่างมันเก็บเงียบพวกนี้เก็บเอาแต่ตัวเอง เก็บเงินจากคนอื่นเอาแต่เงินเห็นไหมสหรัฐอะไรแบ่งปันได้เขาก็แบ่งปันพวกข้อมูลข่าวกรองพวก CIA หลายข้อมูลมากมายเนี่ยเราสามารถหาข้อมูลได้จาก CIA เอง CIA ก็มีข้อมูลที่เผยแพร่ทางเว็บไซต์อยู่แล้วข้อมูลพื้นฐานนะเห็นไหมเขาให้เราฟรีๆทั้งที่ข้อมูลอีกมากมายเนี่ยเขาปิดกั้นไว้ได้ปิดไม่ต้องให้ใครแล้วก็ค่อยเก็บเงินอ่ะใครอยากได้ก็มาเข้าเว็บไซต์ฉันแล้วสมัครสมาชิกแล้วค่อยฉันกินเงินจากคุณใช่ไหมเขาไม่ทำแบบนี้เขาให้ข้อมูลความรู้มากมายข้อมูลข่าวกรองมากมายเนี่ย ให้คนทั่วโลกได้รับรู้ไม่ใช่แค่คนในประเทศเขานะเขาไม่ได้ปิดกั้น IP ประเทศอื่นว่าห้ามดูไม่ใช่เขาให้คนทั่วโลกได้รับรู้ข้อมูลความรู้มากมายเข้ามาจากสหรัฐแม้แต่ GPS ก็ตั้งแต่สหรัฐเป็นคนเริ่มให้ GPS ได้ทั่วโลกได้ใช้ฟรีๆแบบนี้ ทั่วโลกก็ได้ใช้นะเราได้ใช้ GPS ดาวเทียมนำทางนั่นคือประเทศแรกเหตุผลที่สหรัฐเนี่ยเริ่มให้ใช้ GPS เพราะว่าตอนนั้นเครื่องบินมีการเกิดอุบัติเหตุเขาก็เลยให้เครื่องบินเนี่ยได้ใช้ GPS เพื่อจะได้ระมัดระวังกันคุณมีตำแหน่งอยู่ไหนจะได้ไม่เกิดการชนกันอะไรแบบนั้นทั้งที่ GPS มันคือเป็นของทางการทหารนะแต่ก็โอเคให้ประชาชนทั่วไปได้ใช้ให้การบินพลเรือนได้ใช้อะไรก็ตามเนี่ยสุดท้ายเราก็ได้ใช้ GPS มาถึงทุกวันนี้ซึ่งหลังจากนั้นประเทศอื่นๆก็ตามมานะก็มีของแบบยุโรปมีของรัสเซียโกลนัสแล้วก็มีของจีนไปโตอะไรก็ตามพวกนี้เนี่ยก็พัฒนาตามมาทีหลัง นะฮะทุกอย่างสหรัฐเป็นคนเริ่มให้แล้วก็ความรู้มากมายประเทศเผด็จการเขาไม่ให้คุณหรอกแต่ประเทศประชาธิปไตยเห็นไหมเขาแบ่งให้ทั่วโลกฟรีๆทีนี้สถานการณ์มันก็มาถึงขั้นนี้แล้วขั้นที่ว่ายูเครนรุกรัสเซียหนักมากได้เปรียบมากนั่นแปลว่ายูเครนเนี่ยก็คงจะไม่เจรจากับรัสเซียแล้วคือมันจะใช้หลักการที่ว่าแบบใครได้เปรียบคนนั้นจะไม่เจรจาคือก็ในเมื่อฉันได้เปรียบคุณอะฉันอยู่เหนือคุณอะสู้ไปอีกไม่นานเนี่ยฉันก็ชนะแล้วฉันจะเจรจาทำไมฉันจะโง่เจรจาไปทำไมเจรจาเพื่อให้ฉันเสียหรอหรืออะไรเพราะคุณก็ต้องไม่ยอมอ่ะคุณก็ต้องเอาส่วนของคุณอะไรแบบนั้นเพราะยูเครนก็คงจะไม่เจรจาแต่คือรัสเซียถ้าสมมติแพ้มากๆก็ไม่แน่อาจจะอยากเจรจาแต่ยูเครนไม่ แต่ถ้ายูเครนจะยอมเจรจาก็ต่อเมื่อรัสเซียยอมคืนดินแดนให้ อาจจะต้องคืนไครเมียด้วยซ้ำนะถ้าไม่คืนไครเมียเขาก็ไม่เจรจาผมคาดว่าอย่างนั้นอนาคตก็คงสู้ต่อไปเรื่อยๆรัสเซียก็ต้องถอยไปเรื่อยๆรัสเซียจะลำบากมากขึ้นเรื่อยๆส่วนในมุมของรัสเซียเนี่ยก็กลัวเสียหน้าอย่างเดียวแบบเบอร์2ของโลกสู้กับเบอร์20ของโลกทำไมถึงสู้ไม่ได้แบบนั้นก็กลัวเสียหน้าก็ยังไม่อยากเจรจาเหมือนกันจนกระทั่งอาจจะต้องบีบมากขนาดนั้นแล้วไม่พอนะประเทศยูเครนเละเทะมากรัสเซียทำประเทศเขาพังขนาดนั้นเนี่ยสงครามครั้งนี้ก็เลยจบยาก ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าจบสงครามแล้วจะจบเพราะว่ายูเครนเนี่ย ประเทศเละเทะมากเขาอาจจะต้องใช้เวลาซ่อมประเทศอีกหลายปี กว่าจะเสร็จต้องใช้เงินจำนวนอีกมหาศาล อาจจะเป็นแบบหมื่นล้านแสนล้านดอลลาร์สหรัฐที่จะมากู้ประเทศให้ดีขึ้นได้ให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ซึ่งแน่นอนเขาก็ต้องขอความช่วยเหลือจาก EU จากยุโรปแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากสหรัฐซึ่งเขาช่วยแน่ๆอยู่แล้วทุกวันนี้ก็ช่วยตลอดเห็นไหม ต่างกับพวกเผด็จการเห็นไหมรัสเซียตอนนี้สู้เห็นไหมจีนช่วยอะไรจีนไม่ได้ช่วยจีนไม่ส่งอาวุธให้รัสเซียเลยไม่มีไม่กล้าเพราะว่าจีนไม่อยากแลกจีนไม่กล้าแลก แล้วดูยุโรปยุโรปแลกนะไม่ใช่ยุโรปไม่แลกยุโรปแลกก็คือช่วยยูเครนยุโรปก็ต้องโดนเล่นเรื่องพลังงานรัสเซียเอาพลังงานมาเป็นเกราะกำบังตัวเองเอามาใช้เป็นเครื่องมือในการทำสงครามเห็นไหมยุโรปก็ต้องทนแบบเนี้ยเรื่องของไม่มีพลังงานใช้แต่ยอมช่วยยูเครนอ่ะนี่คือเรื่องของความเป็นคนนี่คือนะประเทศประชาธิปไตยเขาทำกันแต่ประเทศเผด็จการในมุมของจีนรัสเซียจีนช่วยอะไรรัสเซียไม่อยากช่วยเพราะถ้าฉันช่วยคุณเนี่ยฉันก็ซวยสิฉันก็โดนคว่ำบาตรสิฉันก็ไม่อยากโดนเพราะสหรัฐเตือนจีนแต่แรกแล้วว่าถ้าสมมติคุณกล้าไปช่วยรัสเซียเนี่ยคุณโดนแน่โดนคว่ำบาตรนะแต่จีนเนี่ยสุดท้ายจีนก็ไม่กล้าจีนก็กลัวตัวเองกระทบเนี่ยประเทศเผด็จการจะแบบนี้แหละเอาผลประโยชน์ตัวเองเข้าว่าแล้วก็ไม่เคยคบใครเป็นเพื่อนจริงๆอย่าไปเห็นประเทศเผด็จการหรือคนเผด็จการเป็นเพื่อนนะยากนะอีกมากมายหลายคนแม้แต่ชีวิตธรรมดาถ้าเราดูคนออกว่าคนนี้เนี่ยไม่ดีก็อย่าคบเลยเพราะพวกนี้จะไม่มีทางเห็นคุณเป็นเพื่อน เขาจะใช้โอกาสจากคุณตักตวงผลประโยชน์จากคุณเท่านั้นตราบใดที่คุณมีประโยชน์แล้วถ้าคุณไม่มีประโยชน์ตอนนี้เขาก็ทิ้งคุณไปถึงเวลาอีกวันหนึ่งคุณมีประโยชน์เขาก็กลับมาคบคุณอะไรแบบนี้ที่จีนจะเป็นแบบนี้กันเยอะนะซึ่งเผด็จการอย่างสีจิ้นผิงเนี่ยนะเขาก็ไม่ได้ช่วยปูตินนี่คือเผด็จการกับประชาธิปไตย